ปี 2026 ถือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของวงการรถกระบะ และหนึ่งในชื่อที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดคือ Isuzu D-Max 2026 รถกระบะระดับตำนานที่ได้รับการพัฒนาใหม่เกือบทั้งหมด ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อให้สมกับความเป็นผู้นำแห่งวงการปิกอัพทั่วโลก Isuzu ไม่ได้เพียงแค่ปรับโฉมแต่ยกระดับทุกองค์ประกอบของ D-Max ให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงความสบายและความหรูหราที่เหนือกว่าที่เคย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ครั้งนี้ Isuzu เลือกใช้แนวคิด Power and Precision เน้นเส้นสายที่เฉียบคมและทรงพลังมากกว่าเดิม ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่พร้อมลายเส้นโครเมียมเข้ม เสริมความดุดันด้วยไฟหน้า LED แบบแมทริกที่ให้แสงสว่างเฉียบคมและมีระบบปรับระดับอัตโนมัติ ไฟ Daylight แบบ Signature Design ช่วยเพิ่มความโดดเด่นไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้ดูหนาแน่น แข็งแรงแต่ยังคงความลู่ลมเพื่อช่วยลดแรงต้านอากาศ เส้นคิ้วล้อที่ยกสูงขึ้นแสดงถึงความแข็งแกร่งและพร้อมลุยในทุกสภาพถนน ในส่วนของด้านท้าย Isuzu D-Max 2026 ใช้ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ LED เต็มระบบมีเส้นแสงที่ดูโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัย กันชนท้ายเสริมด้วยวัสดุสีทูโทนให้ความรู้สึกหรูหราแต่ยังคงความทนทานสำหรับการใช้งานหนัก ฝากระบะท้ายเปิดปิดด้วยระบบช่วยผ่อนแรงที่ให้ความนุ่มนวลมากขึ้น และยังสามารถติดตั้งฝาปิดกระบะไฟฟ้าได้ตามต้องการ ห้องโดยสารภายในคือสิ่งที่ Isuzu ทุ่มเทที่สุดในรุ่นนี้เพราะต้องการยกระดับให้ D-Max ไม่ได้เป็นเพียงรถใช้งานแต่กลายเป็นรถที่นั่งแล้วภูมิใจขับแล้วสบาย ภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียมมากขึ้น เช่นแผงคอนโซลหุ้มหนังเดินตะเข็บคู่ เบาะหนังแท้ที่ออกแบบใหม่รองรับสรีระอย่างดี ทั้งยังมีระบบระบายอากาศในเบาะคู่หน้า หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง 13 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำถูกปรับจูนให้เหมาะกับห้องโดยสารของ D-Max โดยเฉพาะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัย หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับการแสดงผลได้หลากหลายโหมด ทั้งโหมดประหยัดโหมดลุยหรือโหมดสปอร์ตระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่ง พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เสริมความสะดวกด้วยพอร์ตชาร์จ USB-C รอบคันรวมถึงช่องเสียบไฟ 220V สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้า ในด้านสมรรถนะ Isuzu D-Max 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ดีเซลที่ทั้งอึดและประหยัด แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้เงียบและตอบสนองไวกว่าเดิม เครื่องยนต์หลักคือ 3.0 ลิตร Blue Power Turbo รุ่นใหม่ให้กำลังสูงสุดถึง 205 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 520 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ปรับการเปลี่ยนเกียร์ให้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบใหม่ที่เลือกโหมดได้ถึง 4 รูปแบบได้แก่ 2H 4H 4L และโหมดอัตโนมัติสำหรับพื้นผิวลื่น ระบบช่วงล่างได้รับการพัฒนาใหม่ ใช้เทคโนโลยีจากรถ SUV ของ Isuzu เพื่อให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคงในการขับขี่ รุ่นปี 2026 ยังเพิ่มเวอร์ชันเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรเทอร์โบที่ปรับจูนใหม่ให้มีแรงบิดสูงขึ้นแต่ยังคงประหยัดเชื้อเพลิงอย่างยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับผู้ใช้ในเมืองหรือผู้ประกอบการที่ต้องการความคุ้มค่า และยังมีข่าวลือว่า Isuzu กำลังพัฒนาเวอร์ชัน Mild Hybrid ที่ใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยในบางช่วงขององค์การขับขี่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งถือเป็นการปรับตัวของ Isuzu สู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัว ความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่นที่ Isuzu ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นระบบ ADAS รุ่นใหม่ติดตั้งกล้อง 3 มุมมองและเรดาร์หน้าหลังแบบ 360 องศาช่วยให้ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ทำงานได้อย่างแม่นยำและลื่นไหลยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนกลางคืน ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังและกล้องรอบคันความละเอียดสูง 3D ที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายแม้ในพื้นที่แคบ นอกจากเทคโนโลยีและสมรรถนะแล้ว D-Max 2026 ยังใส่ใจในรายละเอียดขององค์การใช้งานจริงมากขึ้น เช่นระบบกันน้ำลึกที่สามารถลุยน้ำได้สูงถึง 800 มิลลิเมตร โครงสร้างแชสซีแบบใหม่ที่แข็งแรงขึ้น 30% แต่มีน้ำหนักเบาลงระบบกันสะเทือนหลังแบบใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลมากขึ้นเมื่อวิ่งเปล่า แต่ยังคงรับน้ำหนักได้มากเมื่อต้องบรรทุกเต็มพิกัด ในส่วนของเทคโนโลยีเชื่อมต่อ Isuzu ได้พัฒนาแอปพลิเคชัน Isuzu Connect บวก ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันระยะทางที่ขับไปสถานะการบำรุงรักษา หรือแม้แต่ตำแหน่งรถแบบ GPS ซึ่งช่วยให้เจ้าของสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจตลอดเวลา เสียงรบกวนในห้องโดยสารลดลงจากรุ่นก่อนถึง 40%ด้วยการใช้ฉนวนกันเสียงรอบคันและกระจก 2 ชั้น ทำให้การเดินทางทั้งในเมืองและทางไกลเงียบสงบมากขึ้น อีกทั้งยังมีระบบกรองอากาศแบบ HEPA ที่ช่วยดักจับฝุ่น PM 2.5 เพื่อให้ผู้โดยสารภายในห้องโดยสารได้รับอากาศที่สะอาดอยู่เสมอ สิ่งที่ทำให้ D-Max 2026 แตกต่างจากคู่แข่งคือความสามารถรอบด้าน มันไม่ใช่แค่รถใช้งานเชิงพาณิชย์ แต่กลายเป็นรถกระบะอเนกประสงค์ที่สามารถใช้ได้ทุกวัน ตั้งแต่ขับในเมืองไปจนถึงการเดินทางไกลหรือการลุยแบบออฟโรด ตัวรถมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกเช่นรุ่น Highlander ที่เหมาะกับผู้ใช้ทั่วไปรุ่น V-Cross สำหรับสายลุย และรุ่นพิเศษ Urban Edition ที่ออกแบบมาเพื่อความหรูหราโดยเฉพาะ เมื่อได้ลองขับจริงจุดเด่นที่สัมผัสได้ชัดคือความนุ่มของช่วงล่าง การตอบสนองของเครื่องยนต์ที่ไหลลื่น และพวงมาลัยที่เบาแต่แม่นยำการเก็บเสียงดีเยี่ยมทำให้รู้สึกเหมือนขับรถ SUV มากกว่ารถกระบะระบบเบรกและระบบช่วยขับทำงานอย่างมั่นใจทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้ในทุกสถานการณ์ ดีไซน์โดยรวมของ Isuzu D-Max 2026 จึงไม่เพียงแต่ดูแข็งแรงดุดันแต่ยังสะท้อนถึงความหรูหราและเทคโนโลยีขั้นสูงที่ Isuzu ตั้งใจจะมอบให้กับลูกค้าทั่วโลก มันคือการผสมผสานระหว่างพลังความสบายและความปลอดภัยได้อย่างลงตัว สรุปได้ว่า Isuzu D-Max 2026 คือการพัฒนาแบบก้าวกระโดดที่ทำให้รถกระบะรุ่นนี้ขึ้นสู่ระดับใหม่ของมาตรฐานในตลาดโลก มันเป็นรถที่ตอบโจทย์ได้ทุกด้าน ทั้งความทนทานการประหยัดน้ำมันสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีล้ำสมัยพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่ใจของคนไทยและผู้ใช้ทั่วโลกอีกครั้งในยุคที่ยานยนต์กำลังเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่